ว้าว หอมมาเลย
กินข้าวกินข้าวปุ้น
ค่ะ หอมมาเลยค่ะ หอมมาเลย เร็วพี่ต่อมายก แลน ลมอย่าลุก
ผู้ใหญ่บ้านเอากับข้าวมาส่งค่ะ
แบก เอ้าคือหันคนละขาครับข่อย โอ้ ฝึกเนาะ คนกองหน่อยวินสิละ เห็นข่อยจับสายอยู่เจ้าก็บ่จับสาย
แบ่งให้ใส่น้ำดอก
ไปเอาอีก ไปอีกชุดนึง ไปเอาอีกไหม ไปเอาอีก
เลื่อนไปแล้วก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ตามตรงนี้ค่ะ มะละกอเนาะ สดๆ นะคะ จะสั่งก็
ถ้าส่งทันวันนี้ก็จะส่งวันนี้ครับ ถ้าไม่ทันก็เป็นพรุ่งนี้เช้า สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ้า เริ่ม สวัสดีครับ
อุ้ย อุ้ย
นี่ไง นี่ไง ยกครัวมาเลยนี่
วันนี้พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่ยกครัวมาเลยค่ะ ยกครัวมานี่เลย
ผู้ใหญ่ครับ วันนี้กับข้าวเฮามีอย่างไรครับ
มีต้มไก่
ต้มไก่ครับ
มะละกอ
ขอถ้วยมั่งสิ
ขนมจีน
ขนมจีนนะครับ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วย
เป็นอาหารที่ลุงม่นมักเลยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
มาจ้า
อาหารอะไรลุงมนก็ชอบหมดนะครับ ลุงม่น
มาจากเยอรมนีคุณ
มีขนมจีนนะครับ
เอาไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่อะไรคะเนี่ย
ต้มไก่ค่ะ
อันนี้อะไร เนี่ย อันนี้
ต้มแซ่บ
อันนี้ก็ต้มไก่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ ต้มไก่
ต้มไก่เหมือนกันเหรอ ต้มไก่เหมือนกัน เดี๋ยวตักไปกินนู่น ใบมอนแน่เลย ตักแล้วเด้อนี่ เอาใบมอนจะนั่ง
เจ้าไลฟ์สดไหมนั่น
มีส้มตำ
เจ้าไลฟ์สดไหม
ข้าวเหนียวก็มีเอาลงมาแล้วบอก
ลงแล้ว ข้าวเหนียวก็มี
แกงต้มไก่
ทำไมไม่เปิดไลฟ์
ต้มไก่มาหนึ่งถ้วย
ไก่นะคะ ต้มไก่ ข้าวเหนียวด้วยนะครับ
นี่ค่ะ นี่
โอ้ย อยากให้ผู้ใหญ่ตำบักหุ่งให้กินเด้ยังว่า
รายการเลยนะครับ กำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลยนะครับ
โอ้ย
แบบนั้น
มีของเจ้าด้วยเลย นึกว่าตักให้
ทำไมไม่เปิดไลฟ์ เปิดไลฟ์หรือเปล่า เอ้า จะถ่ายคลิปทำไม ค่อยถ่ายอยู่แล้ว จะไปเปิดไลฟ์สิ ลูกอีสานแท้ตำเป็นแต่เกิดเลยส้มตำน่ะ แค่มีเครื่อง
ธนันบอกว่ากดไลค์แล้วนะครับ FC น่ารัก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็
ทำให้ชาวบ้านมีที่รวมมีอะไร
เราก็จะรักษาเพื่อน
ครับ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 
นะคะ
อันนี้
มาถูกจังหวะพอดีนะครับน้องกำลังหิวข้าว
โอ้มาถูกจังหวะ
แม่ใหญ่บอกว่าให้ใจแล้วค่ะเนาะโอ้ดีมากเลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นการควงต่อไปเป็นการควงสากครับ
ใช่ค่ะส้มตำแห่งความรักวาเลนไทน์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ทำเองปรุงเอง
ยาวๆมาหาเจ้าของเขาด้วย
ครับครับครับ
ถ้าไม่ติดหลังคานี่คงไม่ควงสาก ก็เลยไม่ได้ควงสากครับ
โอ้โอ้โอ้หกแล้ว
ก็เป็นยังค่ะ
ที่ใดพี่
ยายมาตามมายาย
ไม่เลยนะคะใครชอบอะไร
ยาย
ตามมาเลยค่ะ
ยายจะเป่ายิงฉุบกับยายคำใสนะครับ
เขาเสียสละเขาบอกว่าให้เอาก่อน
นะคะ
ตัวใดมันหยาบหยาบไปเอา มันจังน่านเบิด
ได้ค่ะได้หนูก็รอเลยเด้อใช่ค่ะ
ตัวใดมันบ่หยาบ
แป๊บเดียวเบิดเหรอตา
ฮะ
แป๊บเดียวเบิดเหรอ
เออนี่แหละนี่ก็มาเป็นหยาบหยาบนี่
ให้เลยค่ะชอบรสไหนจัดเอาเองใช่ชอบ
อันนี้เขาเอิ้นหยังกตีนมันบ่ตีนไก่
ก็ได้ค่ะ
ติดไก่
ใคร
บางคนก็อาจจะไม่ใส่
ป้าคำใสก็ตำอยู่ครับตอนนี้
ตำมันนี่คือบ่เอาพริกใส่ไว้
เบิดแล้ว ตักเอาแม่นั่นน่ะค่ะถ้วยอยู่ทางนั้นน่ะนั่นข้าวเหนียว
ขนมจีนก็มีนะคะ
มึงดูดีดูสิเอาขนมจีนเป่านี่มันเป็นยังไงขนมจีนเป่า
นะคะเสี่ยวเสี่ยวแซ่บ
โอ้พี่น้องใจดีขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ซื้อเอาก็ได้ดอกเนาะบ่ต้อง
ขนมจีนเปา
แต่ย่านนี้ตำหนักหน่อยได้ธรรมดา
ถ้าใครอยากจะนะคะเพราะว่าอยากมาเลยค่ะแถวนี้ต้องมีนะคะครก
ป้าไทยคือบ่เอาตี
ยกสูงหลายมันยกสูงหลายมันเมื่อยครับยาย
คุณสมคิดแสงทองนะคะ สนับสนุนมาค่ะ ตามสบายนะคะ เยอะแยะค่ะส้มตำตำได้ทั้งวันนะคะ หมดก็เอามาอีก
เราเตรียมผักก่อนแล้วค่อยไปตำส้มตำเนาะ
มะละกอหมดก็ดึงเอาแถวๆนี้นะครับ
แถวบ้านลุงพลก็เยอะบอก
แถวบ้านลุงก็เยอะอยู่นะครับมะละกอ
ดูลีลาป้าคำใส
ค่ะแล้วแต่ลีลาของใครของมันเด้อค่ะลำไปก็ได้
นี่ก็แม่ค้าเก่านะคะ
แต่ละคนนี่ตำส้มตำทุกๆคนเลยนะคะ ที่กุกกอกนะคะ
เมียผู้ใหญ่ตำน่ะอร่อยมากเลย
ใช่ ใช่ใช่เมียผู้ใหญ่ตำน้ำจะหมดเลย
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ
น้ำจะกินจนหมดเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ใส่หน่อยนะไม่แซ่บเด้อ
แล้วแต่ใครจะใส่น้อยใส่หลายนะคะ เม็ดกระถินอย่าลืมใส่นะคะห่อโบโลแล้วนั่นน่ะ
นี่ครับดูลีลาการตำของคุณยายคำใสนะครับโอ้โห
นะคะตาเอวมันแข็ง
ครับ
มันหมดอายุแล้วเอว
พี่ป่ายางตรงไหนคะ
เร็วเร็วอยู่ค่ะ เร็วอยู่
ได้นะคะ
ใครอย่ามาตันก็แม่มาต่อยนะคะ
ยายหนิงก็ดิ้นล้นล้นนะครับยายหนิง
เพราะว่าแม่คำใสตำเสร็จก็เป็นคิวแม่มาต่อยนะคะแม่มาต่อย
ต้มไก่ หมดภายในชั่วพริบตานะครับ
หมดไปแล้ว
<laughs> สองหม้อนะครับ โอ้โหนะครับ รวดเร็วมากเลยครับ
เมื่อละบ่
แล้ว
อร่อยไม่อร่อยนะครับ ดูเอาครับ
เอาไว้แล้ว
ว่าเมาขาไก่อยู่
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ หมดแล้ว ถ้าใครจะมาเอาตัวนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แม่ผู้ใหญ่บ้านครับตำโอ้โห สีน่ากินมากเลยนะครับ
แซ่บยันน้ำหมดยันน้ำเลย
แซ่บอีหลีครับ
ฝีมืออีหลี
ตอนนี้ต่อคิวกันตำบักหุ่ง
ครับ เราก็มารอ
ที่จริงซ่องผมก็เฮ็ดตั้งแต่เสาร์ที่แล้วนะครับพอดีนุก
ให้เบิร์ดเลยบอกว่าแบ่งหมูบอก
เอาลูกจะตำให้ใหม่
ทำให้ใหม่บอกอันนี้เผ็ดมาก
จะได้กระปุกเสื้อเยอะ
เพราะว่า
ครับ ขอบคุณครับ
มีครบทั้งสองอันนะ